สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ก็ดักกุ้งเป็นวันที่2ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูอันนี้กันนะคะ ลองทำตามใน YouTube นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า อุ้ยเข้าค่ะ เข้า <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บไปเก็บมุ้งก่อน อันนี้ก็เป็นมุ้งอันแรกนะคะ โอ้ยังเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อันนี้น่าจะไม่ติดเพราะว่ามันพัง โอ้ย ยังมีเข้าค่ะ อันนี้ต่อจ้ะ น้ำลงไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า โอ้ยเข้าค่ะเข้า ได้ยินเสียงดีดไหมคะ โอ้ ขอเก็บกันจ้ะ มาถึงอันนี้แล้ว เห็นไหมโอ้อันนี้เยอะพี่กุ้ง ใช่ นี่ นี่ เห็นไหม ดู นี่ เห็นไหม
โอ้เฮ้ยอันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
แถบทางนี้ติดดีเนาะ
อืม
นี่ค่ะ มุ้งนี่ก็ใช้มา2 ปีแล้วค่ะ <laughs> มาลุ้นอันนี้กันค่ะ อันนู้นได้เยอะไม่รู้อันนี้จะได้เยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าได้น้อยกว่ามุ้งนู้น เห็นกุ้งไหมคะ เดี๋ยวเก็บก่อนจ้ะ อุ๊บ อันนี้คือกุ้งที่ได้มาแล้วนะคะ มาถึงอีกอันนึงแล้วนะคะ เหลืออีก3อัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะดักได้อีกนานไหม เพราะว่าตอนนี้เขาก็ดึงน้ำทำนากันมันก็จะแห้งแล้ว <laughs> น้ำเหลือเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเก็บกุ้งก่อนนะคะ มาลุ้นอันนี้อีกจ้า แถบทางนี้น่าจะติดน้อยหน่อย แถบทางนี้ติดน้อยอะพี่กุ้ง แถบทางนี้ติดน้อยสู้แถบนู้นไม่ได้ เดี๋ยวเก็บกุ้งก่อนจ้ะ ใส่ต้องย้ายละ ถึงอันนี้แล้วค่ะ ดูแล้วอันนี้ก็น่าจะติดน้อยเพราะแถบนี้ติดน้อยค่ะ โอ้ยหนู อ้าว เยอะอีก อันนี้เยอะ <laughs> ผิดคาด แต่ว่าเดี๋ยวย้ายไปทางนู้นดีกว่าค่ะ มันไกล ดีดด้งเด้งด้งเด้งเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเก็บกุ้งก่อนนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งที่ได้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็พอได้ทอดได้แกงอยู่ค่ะ ได้หลายอยู่ ตัวสวยมากค่ะปีนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอไปทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ